เฉลยข้อสอบ PAT สอง part ฟิสิกส์นะครับ เป็นข้อสอบฉบับที่สอบเมื่อเดือนพฤศจิกาปี ห้าเจ็ด นะครับ ข้อที่ ห้าสิบสาม นะครับ ปล่อยวัตถุสองก้อนที่เหมือนกันทุกประการลงบนพื้นลงบนพื้นระดับนะครับ ถ้าก้อนหนึ่งตกอย่างเสรี ในขณะที่อีกก้อนหนึ่งได้รับแรงคงที่ในแนวระดับตลอดเวลาข้อใดถูกต้อง นะครับ เหตุการณ์นี้ก็คือว่า นะครับ สถานการณ์นะครับ สถานการณ์ก็คือว่ามีการปล่อยก้อนหินนะครับ อันนี้สถานการณ์ที่หนึ่ง มีการปล่อยก้อนหิน ก้อนหนึ่ง ให้ตกอย่างเสรีนะครับ ตกลงพื้นระดับนะครับ สมมุติความสูงของมัน y ครับ อ่านี่เหตุการณ์ที่หนึ่ง อ่ะจากนั้นเหตุการณ์ที่สองคือ ปล่อยก้อนหินที่ระดับเดียวกัน นะครับ ก้อนหินเหมือนกันทุกประการเลยนะครับก้อนหินเหมือนกันทุกประการที่ปล่อยมันที่ระดับเดียวกัน แต่อันนี้พิเศษหน่อยตรงที่จะมีแรงคงที่กระทำในแนว ในแนวแกน x ตลอดตลอดเวลานะครับ มีแรงกระทำหมายความว่าไงมีแรงกระทำก็หมายความว่ามันมีความเร่งนั่นเองนะครับมันมีความเร่งนั่นเอง นั่นก็คือมีความเร่งกระทำในทิศแนวระดับนะครับในแนวระดับตลอดเวลาแนวระดับก็คือแนวราบนะครับแกน x พูดง่ายๆ ทีนี้ มันไม่ตกอย่างเสรีละแต่มันตกโดยโดยที่มีแรงกระทำตลอดเวลานะครับมีความเร่งเป็นแนวแกน x ตลอดเวลา มันก็จะกลายเป็นการเคลื่อนที่ ในสอง สอง สองมิตินะครับการเคลื่อนที่ในสองมิติหรือการเคลื่อนที่ในสองระนาบภายในเวลาเดียวกันนะครับ มันก็จะเคลื่อนที่เป็นวิถีโค้ง คล้ายๆโปรเจกไทล์นะครับ อืม แล้วก็มาตกในระดับที่ ความสูงของมัน ก็สูง y เหมือนกันนะครับความความสูงก็ระดับเดียวกัน แต่ตอนตกมันจะไม่ตกลงจุดนี้ถูกไหมครับมันจะถูกความเร่งกระทำในทิศ x มันก็จะมาตกลง ประมาณแถวเนี้ยนะครับทีนี้ จากสองเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาก็ให้พิจารณาข้อความสี่ข้อความนะครับตามตัวเลือกสี่ข้อข้อความแรกบอกว่าวัตถุทั้งสองตกถึงพื้นพื้นพร้อมกันใช่หรือไม่นะครับ ข้อความที่สองบอกว่าวัตถุที่ตกอย่างเสรีตกถึงพื้นก่อนนั่นก็คือเหตุการณ์ที่หนึ่งเนี่ยวัตถุจะตกถึงพื้นก่อนใช่หรือไม่ข้อความที่สามบอกว่าวัตถุที่ได้รับแรงในแนวระดับตกถึงพื้นก่อน ใช่หรือไม่นะครับก็คือเหตุการณ์ที่สองเนี่ยก้อนหินจะตกถึงพื้นก่อนเหตุการณ์แรกใช่ไหมนะครับ ข้อสี่วัตถุที่ได้รับแรงในแนวระดับจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงไปตามทิศของ แรงลัพธ์นะครับทิศของแรงลัพธ์ โอเค มาพิจารณากันทีละข้อความนะครับ มาพิจารณาทีละข้อความ เอาข้อความแรก ข้อความที่หนึ่ง ข้อความที่สอง ข้อความที่สามเนี่ยมัน มันคล้ายๆกัน นั่นก็คืออันไหนตกถึงพื้นก่อน นะครับ อันไหนตกถึงพื้นก่อน เรามาพิจารณาประเด็นนี้ก่อนว่าอันไหนจะตกถึงพื้นก่อน หินก้อนไหนตกถึงพื้นก่อนนะครับ อ่ะคราวนี้เราจะ พิจารณายังไงยังไงนะครับ ว่าหินก้อนไหนตกถึงพื้นก่อน เอาเป็นว่าเราพิจารณาเหตุการณ์แรกก่อนแล้วกันนะครับ เหตุการณ์แรกเนี่ยมันเคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนที่จากระดับความสูง y นะครับ แล้วก็เคลื่อนที่โดยความเร็วเริ่มต้นนะครับ u เท่ากับศูนย์ นะครับ จากโจทย์นะครับ มันเคลื่อนที่จากเริ่มปล่อยก้อนหินลงมาก็หมายความว่ามันเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่ง นะครับแล้วก็ความเร่งนะครับ ความเร่งก็จะมีค่า g มีทิศลงล่างนะครับ โอเค เรามาพิจารณาเหตุการณ์นี้ก่อน แล้วก็ลองหา เวลาที่ใช้จาก ในการเคลื่อนที่นะครับ จนกระทั่งถึงพื้นเนี่ย เราให้มันเป็น ที หนึ่ง แล้วกันนะครับ เหตุการณ์นี้ อ่ะ เรามาพิจารณาเหตุการณ์ที่หนึ่งก่อน นะครับ เหตุการณ์ที่หนึ่งเราต้องการพิจารณาเวลานะครับ จะใช้สมการไหนดีนะครับอ่ะความรู้ที่ต้องบอกก่อนว่าความรู้ที่ต้องใช้ในการแก้ปัญหาเหตุการณ์สถานการณ์ที่หนึ่งก็คือความรู้จากการที่เราเรียนหัวข้อการเคลื่อนที่ในแนวตรงนะครับ การเคลื่อนที่ในแนวตรงด้วยความเร่งคงที่นะครับ ความเร่งคงที่ในที่นี้ก็คือค่า g นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นเหตุการณ์การตกอิสระนะครับ เราก็จะมีสี่สมการยังจำได้ไหมในการเคลื่อนที่แนวตรงสี่สมการนะครับ เราไม่ทบเราไม่ย้อนทั้งสี่สมการนะครับ แต่ว่า จากเหตุการณ์นี้เนี่ยสมการไหนเหมาะสมที่สุดทั้งสี่สมการนั้นนะครับคำตอบก็คือสมการ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง นะครับ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง s คืออะไร s ก็คือการกระจัด การกระจัดขนาดของมันหาได้จากระยะ จากจุดตั้งต้นมายังจุดสุดท้ายนะครับ ขนาดของมันระยะจากจุดตั้งต้นมายังจุดสุดท้าย ขนาดของมันก็เป็น y นะครับ ทิศทางเขียนได้ด้วยเครื่องหมายบวกลบนะครับ ในกรณีการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติเนี่ย ทิศทางแสดงได้โดยเครื่องหมายบวกลบ ณ ที่นี้เนี่ย จุดเริ่มต้นอยู่ด้านบนนะครับ จุดสุดท้ายอยู่ด้านล่าง การกระจัดจะมีทิศชี้ไปยังจุดสุดท้ายเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นการกระจัดเนี่ยมีทิศชี้ลงล่าง ทิศชี้ลงล่างเรามักจะตกลงกันให้มีเครื่องหมายติดลบนะครับ โอเค u เป็นศูนย์ก็แทนค่าศูนย์ t อ่า t ก็เป็น ที หนึ่งนะครับ ตอนนี้ a ก็คือค่า g นั่นเองนะครับ เคลื่อนที่ลงล่างก็ให้ติดลบนะครับ ทิศทางติดลบ แล้วก็ t หนึ่งกำลังสองนะครับ โอเคศูนย์คูณ t หนึ่งก็ได้ศูนย์ลบ y ศูนย์อันเนี้ยลบกับหนึ่งส่วนสองก็เป็นลบ g ส่วนสอง t หนึ่งกำลังสองนะครับ ย้ายสองไปคูณย้ายลบ g ไปหารนะครับ ก็จะกลายเป็นลบ y นะครับ หารลบ g สองก็ย้ายไปคูณนะครับ ได้ t หนึ่งกำลังสองนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้าย เราต้องการรู้ t หนึ่งนะครับ ก็ t หนึ่งอันนี้มัน t หนึ่งกำลังสองใช่ปะต้องการ t หนึ่งก็ใส่ square root เข้าไป square root สอง y เครื่องหมายลบเครื่องหมายลบก็ตัดกันได้นะครับ ลบหารลบก็เป็นบวกตัดเครื่องหมายลบออกก็จะได้ สอง y ส่วน g นะครับ อันนี้เวลาที่เราจะต้องใช้ในเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาลองมาพิจารณาเหตุการณ์ที่สองนะครับ เหตุการณ์ที่สองเนี่ย เหตุการณ์ที่สองเนี่ยมันเคลื่อนที่ในแนวในในสองมิติพร้อมๆกันนะครับ เคลื่อนที่ทั้งในแนวระดับแล้วก็ในแนวดิ่งพร้อมๆกันนะครับ เคลื่อนที่ทั้งในแนวแกน x ในแกน y พร้อมๆกันนะครับ แล้วก็มีเส้นทางเป็นการเคลื่อนที่แบบ projectile อืมทีนี้ทีนี้นะครับ ทีนี้ก็คือว่าเราในมันเคลื่อนที่ในสองทิศทางพร้อมๆกันแบบเนี้ยในสองระดับสองระนาบพร้อมๆกันเนี่ยเราไม่มีในตำราว่าจะต้องแก้ปัญหานี้ยังไงอ่ะเพราะเราไม่เคยมีไม่มีองค์ความรู้ในการรับมือสถานการณ์นี้ถูกป่ะเรามีแค่เราเคยเรียนมาแค่การเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติถูกไหมการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติไม่เคยเรียนการเคลื่อนที่ยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการจัดการการเคลื่อนที่ในสองมิติสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่ามันมีหลักการอยู่ข้อหนึ่งนะครับมันมีหลักการอยู่ข้อหนึ่งที่จะช่วยให้เราให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้นหลักการนั้นก็คือว่าหลักการที่จะคล้ายๆกับ superposition ของแรงนะครับหลักการนั้นก็คือว่าในกรณีที่มีการเคลื่อนที่การเคลื่อนที่ในระนาบ x และ y x ให้เป็นแนวดิ่งให้เป็นเรียกการเคลื่อนที่ในแนวในแนวระนาบเนี่ยในแนวระดับว่า x แล้วกันนะครับในแนว x ส่วนการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งเนี่ยขอเรียกเรียกว่าการเคลื่อนที่ในแนว y นะครับมันง่ายดีคณิตศาสตร์มักจะเรียกกันแบบนี้ในระนาบ x y นะครับในกรณีที่มีการเคลื่อนที่ในระนาบ x y พร้อมๆกัน ให้แยกพิจารณาได้ ทีละ ทีละ ทีละแกนแล้วกันอ่ะทีละแกน นะครับ โดยใช้ ความรู้ การเคลื่อนที่ แนวตรง โอเค นั่นก็คือหลักการก็คือว่า ในการเคลื่อนที่ในสองมิติพร้อมๆกันทั้ง x y เนี่ยเราสามารถแยกพิจารณาการเคลื่อนที่แนวแกน x ออกจากแนวแกน y ได้นะครับแยกมันแล้วก็พิจารณาทีละแนวทีละแกนได้โดยใช้ความรู้จากการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติเข้ามาช่วยนะครับนั่นก็คือนำการเคลื่อนที่ในแนวแกน y เนี่ยมาคิดแยกจากการเคลื่อนที่ในแนวแกน x โดยใช้สมการการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติปกตินะครับปกติเพราะฉะนั้นก็ง่ายแล้วเราสนใจแกน y ใช่ไหมนะครับ ในเหตุการณ์ที่สองเนี่ยเราสนใจแกน y ซึ่งในแกน y เนี่ย สมมติว่ามัน มันไม่สมมตินะครับมันตกด้วยความเร่ง g นะครับตกด้วยความเร่ง g เพราะว่าตกตกจากภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วงถ่วงโลกถูกไหม คราวนี้ระยะในแกน y เนี่ยการกระจัดเนี่ยก็เป็นขนาดของมันก็เป็น y เหมือนกันคล้ายๆกับเหตุการณ์แรกเพราะมัน อยู่ในระดับความสูงเท่ากันมันเริ่มต้นจากจุดหยุดนิ่งเหมือนกัน u เท่ากับศูนย์ นะครับ ทีนี้เวลาเวลาล่ะ เวลาในแนวแกน y สมมุติให้เป็น ที สอง แล้วกันนะครับของเหตุการณ์ที่สอง ทีนี้เราก็พิจารณาแค่ ในแนวแกน y นะเราอยากรู้แค่ในแนวแกน y ของเหตุการณ์ที่สอง นะครับเราจะใช้สมการในหา ที สอง ออกมานะครับเนื่องจากเราแยกพิจารณาแล้วสามารถใช้สมการจากการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติได้นะครับเราก็ใช้สมการเดิมก็คือ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง นะครับหนึ่งส่วน at กำลังสองกรณีนี้ นะครับการกระจัดก็เป็นลบ y เหมือนกันเหตุผลเดียวกับ เคสแรกนะครับ u ก็เป็นศูนย์ t ก็เป็น t สอง บวกหนึ่งส่วนสอง a ก็เป็นลบ g นะครับ t ก็เป็น t สองนะครับ ทำเหมือนกับเหตุการณ์แรกเราจะได้ t สองนะครับแก้สมการเหมือนกันกับเหตุการณ์แรกเลยเราก็จะได้ t สองเท่ากับ root สอง y ส่วน g เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นบทสรุปสุดท้ายก็ได้ว่า ที หนึ่ง เท่ากับ ที สอง นะครับเวลาที่ต้องใช้ในการเคลื่อนที่ของเหตุการณ์ที่หนึ่งกับเหตุการณ์ที่สองเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับเวลาในการตกถึงพื้นเพียงแค่มันจะตกถึงพื้นในตำแหน่งที่ต่างกันแค่นั้นเองนะครับในตำแหน่งที่ต่างกัน แต่ว่า เวลาที่ ที่ใช้เนี่ยจะจะเท่ากันนะครับเวลาที่ใช้จะเท่ากัน เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่ใช้เท่ากันแสดงว่ามันก็ตกถึงพื้นพร้อมกันนะครับพร้อมกันก็ ตอบข้อที่หนึ่งถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดถามต่อไปอีกนิดนึงนะครับถามต่อไปอีกนิดนึง ขนาดของการกระจัดมันจะเท่ากันไหมนะครับระหว่างจากจุดนี้มาจุดนี้เท่ากันไหมคำตอบคือไม่เท่า ขนาดของความเร็วสุดท้ายที่ตำแหน่งนี้ก็ไม่เท่าเหมือนกันนะครับไม่เท่าเหมือนกันแต่ว่าเวลาที่ใช้เนี่ยมันจะเท่ากันนะครับ อ่านี่มามาตัวเลือกที่สี่นิดนึงตัวเลือกที่สี่บอกว่าวัตถุที่ได้รับแรงในแนวระดับจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงไปตามทิศของแรงลัพธ์ในข้อนี้เนี่ยแรงลัพธ์ มันเกิดจากแรงแกน x กับแกน y นะครับแรงลัพธ์จะมีทิศเฉียงเฉียงแบบนี้ นะครับ แล้ววัตถุจะเคลื่อนที่มา แนวนี้เลยถูกไหม เคลื่อนที่ดิ่งมาเลยใช่หรือไม่คำตอบก็คือไม่ใช่นะครับมันจะเคลื่อนที่เป็นวิถีโค้ง นะครับ โอเค สรุปข้อนี้ก็ตอบข้อที่หนึ่งนะครับตอบข้อที่หนึ่ง